สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเราจะไปเก็บผักสลัดสวยๆกันครับเพื่อมาประกอบเป็นเมนูหลักของเราซึ่งก็คือเบอร์เกอร์ไก่และในช่วงนาทีอร่อยนะครับเราจะทำ onion ring กันครับหรือหอมทอดเพื่อมาทานคู่กับเบอร์เกอร์ไก่ของเรานี่แหละครับทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ อย่างที่พลบอกนะครับว่าวันนี้พลมาเที่ยววังน้ำเขียวครับตอนนี้พลอยู่กับคุณกลิ้งครับคุณกลิ้งปกติแล้วสมมุติเวลาที่พลอยู่ในเมืองหรือว่าไปตามพวกฟาร์มผักอะไรทั่วไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะปลูกผักเหล่านี้อันนี้ red coral นะครับเขาจะปลูกเป็นแบบผักน้ำ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วนานๆทีพลจะเห็นแบบนี้แบบนี้คือจริงๆแล้วเป็นแบบออร์แกนิกจริง
ใช่ค่ะคุณพล
ๆปัจจัยที่จะทำให้ผักสักตัวหนึ่งเป็นออร์แกนิกนั่นคืออะไรครับมันตั้งแต่แบบว่าจุดเริ่มต้นเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะใช่ค่ะตั้งเริ่มต้นเอ่อพื้นที่ต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยใช้สารเคมีมา ยี่สิบ ปีค่ะคุณพลค่ะ
อ๋อ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าวันนี้เราจะมาเริ่มว่าเราไม่อยากใช้สารเคมีวันนี้ก็ไม่ได้
เอ่อ
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยต้องไม่ผ่านการที่
ใช้สารเคมีมาก่อน
มีการใช้สารเคมีมาก่อนเลยยี่สิบ
ใช่
ปี
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วก็เพราะฉะนั้นตั้งแต่การลงเมล็ดลงอะไรทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะต้อง
คือห้ามมีสารเคมีทั้งนั้น
ห้ามมีสารเคมีค่ะคุณพล
เออแล้วนี่ก็คือว่าไอ้ไอ้ที่ที่ที่เราต้องมีที่กันแดดนี่คือเราควบคุมอุณหภูมิอะไรให้เขากำลัง
อ๋อชช่วงนี้หน้าฝนค่ะคุณพล
อ๋อคุมฝนมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นเห็นเห็นบอกว่าอะไรนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้งามเท่าช่วง
ช่วงหน้าหนาวค่ะ
หน้าหนาว หน้าหนาวนี่คือมันใหญ่ขนาดไหนอะครับ
ค่ะ อ๋อก็ประมาณอ่าสามสามต้นกิต่อหนึ่งกิโลค่ะคุณพล
สามต้นต่อหนึ่งกิโลแล้วถ้าเกิดหน้านี้เราจะ
ค่ะ ถ้าหน้านี้ก็ประมาณยี่สิบต้นค่ะ
โอ้โห
น้ำหนักจะเบามากค่ะ
ทำไมมันแตกต่างกันทั้งขนาดนั้นทั้งที่เมล็ดพันธุ์เดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่การที่อากาศไม่เหมือนกันเนี่ยมีมีมีผลทำให้ผัก
ค่ะ การเจริญเติบโตของผักค่ะ
การเจริญเติบโตของผักเปลี่ยนนะครับคนจะพอเก็บได้บ้างไหมครับหรือว่ามันยังมันมันยังโตไม่พอครับ
อ๋อเก็บได้เลยค่ะคุณพล
ครับเราต้องดูประมาณไหนครับ
ค่ะ นี่ค่ะต้นใหญ่ต้นอย่างนี้ค่ะคุณพล
อันเนี้ยได้แล้วใช่ไหมครับอันนี้สวยเลยเวลาที่เราเก็บเราเราควรจะยังไงครับไม่ให้มันช้ำอะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช้เอ่อห่อขึ้นไปแล้วก็ใช้มีดปัดตัดค่ะ
ตัดตรงนี้เลยนะครับห่อห่ออย่างนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวคุณทิ้งช่วยผมได้ครับ
ใช่ค่ะคุณพล ค่ะ
อืม สวยอะคือเวลาผักมันสดๆนะผมจะต้องบอกว่ามันน่ารับประทานมากๆครับ อย่างหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าแต่อันนี้คือข้อสังเกตของพลจากหลายหลายๆครั้งที่ที่ไปเยี่ยมพวกผักน้ำอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเผื่อผักที่เขาปลูกด้วยออร์แกนิกรู้สึกว่าต้นต้นอะไรจะแข็งแรงกว่า
ใช่ค่ะการเก็บรักษาก็ก็ก็นานกว่า
ใช่ไหมครับ ก็ง่ายกว่านานกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาถ้าเปิดเป็นผักน้ำเราจะสังเกตว่าหลังจากที่ตัดปุ๊บเขาจะค่อนข้างอ่อนนะครับนี่จะค่อนข้างจะแข็งแรงทีเดียวนะครับเอาละครับไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่าครับนอกจาก
ค่ะ
Red Coral แล้วเรามีอะไรอีกครับ
มี butterhead ด้านโน้นค่ะ
มี butterhead ด้านนั้น
ค่ะ
อ่ะพลใช้ butterhead ดีกว่าครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเดินไปดูดีกว่าครับ
ค่ะ
อันนี้ใกล้จะใช้ได้ยังครับ
อ๋อตัวนี้ใช้ได้แล้วค่ะคุณพล
ตัวนี้ใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ปรุงอาหารเดี๋ยวพลเอาอันเนี้ย
ค่ะ ไม่ค่ะคุณพลเดี๋ยว
เอาไปปรุงด้วยเลยดีกว่าตัดเป็นแล้วโอเคเพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณกิ้งสอนไว้บอกว่าให้ตัดที่ตรงโคนเลยเพราะฉะนั้นแง้มขึ้นมา
สักครู่
เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะพลขอใส่ตะกร้านิดนึงแล้วกันครับเดี๋ยวผมมีเมนูง่ายๆมาฝากแล้วแน่นอนครับเมนูหลักของเราในวันนี้ก็จะมีส่วนประกอบของผักออร์แกนิกดีๆด้วยครับ คนที่ชอบหอมทอดกรอบๆนะครับต้องหลงรักหอมทอดของพลอย่างแน่นอนเพราะว่าสูตรนี้พลทอดด้วยแป้งเบียร์ครับ ตั้งน้ำมันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาหั่นหอมใหญ่ให้เป็นวงหนาๆหลังจากนั้นพลก็ใส่แป้งอเนกประสงค์หนึ่งร้อยห้ากรัมผสมกับแป้งข้าวเจ้าแปดสิบสี่กรัมเกลือหนึ่งช้อนชาเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาผสมให้เข้ากันดีครับแล้วเราก็ตามด้วยนมแปดสิบมิลลิลิตรแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับน้ำส้มสายชูที่ผมใช้นะครับเป็นน้ำส้มสายชูคุณภาพครับสะอาดใสปลอดภัยผมเลยมั่นใจครับไข่แดงหนึ่งฟองคนให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วจึงใส่เบียร์ตามลงไปทีละครึ่งครับ ตีให้เข้ากันดีหลังจากนั้นเราก็นำหอมที่หั่นไว้ลงไปชุบในแป้งแล้วก็นำลงทอด พอสีสวยเหลืองดีก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน จะโรยเกลือหรือเสิร์ฟกับมะนาวก็เข้ากันดีนะครับ เดี๋ยววันนี้พลจะทำเบอร์เกอร์ครับเป็นเบอร์เกอร์ไก่ที่เราทานกับอะโวคาโดด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราจะมาทำไอตัวเนื้อ patty ที่เป็นเนื้อไก่ก่อนนะครับผมจะเอาหัวหอมไปผัดกับน้ำมันเล็กน้อยก่อนนะครับซึ่งแน่นอนครับผมใช้น้ำมันรำข้าวครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับเราใช้ไฟประมาณกลางๆนะครับไม่ต้องร้อนมากไปเรื่อยๆนะครับใส่หอมลงไปเลยครับอันนี้หอมทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งลูกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปเร่งเขานะครับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องการให้หอมของเราเนี่ยใสนุ่มและก็หวานนะครับผมจะใส่กระเทียมด้วยกระเทียมสับก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีที่บดกระเทียมนะครับบดลงไปดีกว่าครับอ่าแล้วก็ผัดกับหอมนะครับถ้าเผื่อเราใส่กระเทียมตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวกระเทียมเขาจะไหม้นะฮะเราเลยใส่ตอนช่วงหลังครับ เอาแล้วล่ะครับพอกระเทียมเริ่มกลิ่นหอมนะครับแล้วสุกดีนะครับผมก็ปิดเตาได้เลยนะครับระหว่างนี้ก็เอาหอมใหญ่ที่เราผัดจนนุ่มแล้วมาพักให้เย็นไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราก็จะมาบดไก่นะครับซึ่งก่อนที่จะบดไก่นะครับอันนี้ผมจะใส่เบคอนด้วยครับเดี๋ยวเบคอนเนี่ยเราตั้งเตานะฮะเอาไฟไม่ต้องสูงนะครับต่ำๆให้น้ำมันเขาค่อยๆออกแล้วเขาจะได้กรอบด้วยนะครับแล้วเอาเบคอนเนี่ยใส่กระทะได้เลยผมใช้ non-stick นะครับอ่ะเรามาบดไก่นะครับก็ใช้สะโพกไก่นะครับใช้แต่เนื้อนะครับเราไม่เอาหนังนะครับเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะใส่ลงไปด้วยก็เป็นผักชีนะครับพยายามแต่เด็ดแต่ตัวใบลงไปนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ปรุงรสนิดหนึ่งนะครับพริกไทยแล้วก็เกลือครับมัสตาร์ดนะครับลงไปตัดรสเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้เครื่องเนี่ยครับช่วยบดเขานะครับ รวดเร็วไหมครับเครื่องที่พลใช้เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะฮะและสังเกตนะครับว่าด้านเนี่ยเขาจะมีปุ่มปรับนะครับความเร็วของเขาด้วยนะครับอันนี้เราก็ปรับมาที่เบอร์แรงสุดได้เลยหรือเวลาที่เราจะเติมเครื่องอะไรนี้นะครับเราจะปรุงเพิ่มเราก็ใส่ทางช่องตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเสร็จแล้วนะครับพลก็จะเอาเจ้าเนื้อไก่ลงมาผสมกับหอมใหญ่อ่าคนให้เขาเข้ากันดีนะครับ ส่วนผสมไก่ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับในกระทะของผมนะครับลองมาดูนะครับตอนนี้น้ำมันของเบคอนก็ออกมาเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันที่ออกจากเบคอนนี่แหละครับมาทอดตัวเบอร์เกอร์ของเรานะครับ เบคอนไม่รู้ของคุณคุณจะเป็นยังไงนะครับแต่ของพลต้องอย่างนี้ครับกรอบๆครับส่วนน้ำมันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทอดตัวเบอร์เกอร์นะครับแต่ถ้าเกิดเขาเยอะไปนะครับเราเทออกเล็กน้อยก็ได้ครับเพราะสิ่งที่เราต้องการก็คือแค่ให้เคลือบกระทะบางๆก็พอนะครับตอนนี้เราก็อุ่นกระทะไปเรื่อยๆนะครับเรามีน้ำไว้นิดหนึ่งนะครับชุบมือเราเพื่อให้ปั้นง่ายๆนะครับพยายามนะครับปั้นก้อนเนื้อเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ปั้นให้ก้อนเท่าๆกันนะครับ เราก็ใช้เวลานะครับด้านหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วแต่ความหนาของตัวเบอร์เกอร์ของเราที่สำคัญใช้ไฟกำลังดีนะครับถ้าเกิดไฟแรงมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวสีเขาจะเกรียมในขนาดเดียวกันข้างในยังไม่สุกนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของเบอร์เกอร์นั่นก็คือขนมปังเบอร์เกอร์ครับขนมปังเบอร์เกอร์ที่พลเลือกใช้เนี่ยนะครับข้างหน้าเขาสวยมากเลยครับถ้าคุณคุณสังเกตดูเนี่ยเขาจะมีงาเล็กๆด้วยนะครับงาขาวครับแล้วก็ต้องมีความสดใหม่เสมอนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยของขนมปังเราใช้ประมาณสัก สองสาม คู่เนี่ยนะครับเราทาเนยเล็กน้อยก็ดีนะครับทั้งสองด้านเลย เรียบร้อยแล้วครับเตาที่ผมเปิดไฟไว้แรงสุดเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับผมมี มายองเนสง่ายๆนะครับที่จะเอาไว้ทานกับเบอร์เกอร์ด้วยครับแต่เพื่อเพิ่มความพิเศษผมจะใส่ซอสพริกลงไปผสมลงไปเล็กน้อยนะครับ มายองเนสก็จะมีรสเผ็ดๆหวานๆอ่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาพลิกเจ้าตัวเบอร์เกอร์ของเรานิดนึงนะครับตอนนี้ก็ประมาณสามนาทีแล้วนะครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆก็ได้นะครับเราก็จะมีมะเขือเทศนะฮะอะโวคาโดครับหั่นก่อนที่เราจะใช้ไม่ต้องนานมากนะครับสีของเขาจะได้ไม่ดำครับ เอาครับตอนนี้เบอร์เกอร์ของผมสุกดีแล้วครับวิธีการดูนะครับคุณผู้ชมลองดูอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดสุกแล้วเนี่ยเขาจะเห็นไหมครับมีแรงต้านมันจะเด้งกลับขึ้นมานะครับก็แปลว่าเนื้อข้างในสุกดีแล้วหรือถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับเอามีดเนี่ยจิ้มเข้าไปตรงกลางชิ้นเลยครับค้างไปสักพักหนึ่งแล้วเราจับที่ปลายมีดถ้าเกิดปลายมีดมีความร้อนนั่นก็หมายถึงว่าความร้อนเข้าถึงเนื้อไก่ด้านในแล้วนะครับอ่ะขนมปังของผมกำลังหอมเลยนะครับ เอาละครับเบอร์เกอร์ไก่ของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ชีสด้วยนะครับผมอยากให้ชีสเขา melt นิดหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบนะครับใช้ไฟแต่ไฟบนนะฮะให้ชีสเขาละลายเล็กน้อยนะครับขนมปังนะครับท่อนข้างล่างของผมผมก็จะทามายองเนสที่เราผสมกับซอสพริกเอาไว้นะครับ ชีสก็เริ่มละลายแล้วนะครับประมาณนี้สวยงามแล้วนะครับผักสลัดรองเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวเบอร์เกอร์ไก่กับชีสร้อนๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับเบอร์เกอร์ไก่สูตรนี้นะครับรับรองว่าสามารถเป็นอาหารหลักมื้ออร่อยของคุณคุณได้แน่นอนครับสำหรับสูตรนะครับแวะเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ